โค้ชเฮงครับพูดถึงเกมในวันนี้ครับมีโอกาสที่จะเก็บแต้มได้ครับแต่สุดท้ายก็พลาดไปครับ
ครับจริงๆเตรียมทีมมาดีมากนะสิ่งที่ เห็น คือเราฝึกมาแบบนั้นถึงแม้ การฝึกจะน้อยครับ แต่ผู้เล่นตอบสนองได้ดีมากนะครับ ผู้เล่นแต่ละคน มีการพัฒนาที่ดีขึ้นโดยเฉพาะเกมรับนะครับซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่า เขา ไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับ
มีคำถาม เกมหน้า ยังมีเกมใหญ่รออยู่ครับที่ โค้ชเฮงเองอย่างไรที่ต่อแล้วมองเกมนี้อย่างไรบ้างครับ
เออจริงๆแล้วฟุตบอลเนี่ยไม่ว่าจะเล่นในบ้านนอกบ้านเนี่ย มันไม่มีความได้เปรียบอะไรเลยนะครับถ้าหาก การเล่นแนวทางการเล่นนี่ไม่ชัดเจนนะเราพยายามจะปรับตรงนี้นะผลการแข่งขันมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับแต่เห็น ฟอร์มการเล่น ที่มันเป็น ของชลบุรีตั้งแต่อดีต นะครับเกม นะเกมรับ ซึ่ง เกมรับ มันมีอยู่บางจังหวะแค่นั้นเองที่เราต้องกลับไปแก้ไขนะผมเชื่อว่า ระยะเวลาที่เหลือเนี่ยผมคิดว่า แฟนๆของชลบุรีจะได้เห็นเกมที่ดีกว่านี้มีการพัฒนาเกมที่ดีขึ้น
มีคำถาม
ของ ที่แบสเซ่ไหม มันเป็นเพลงที่ผมชอบมากก็คือ Almost There นะครับซึ่งวันนี้มันเป็นบทเพลงที่มันออกขึ้นมาในหัวผมพอดีนะก็คือ Almost There นะ ใคร ก็ นะครับ โอเคครับ
สถานการณ์ถามถึงสถานการณ์ตอนนี้ก่อนครับชลบุรีกับโค้ชใหม่ เป็นอย่างไรบ้างครับอาจารย์
อืม ก็เราพยายามสรรหาอยู่นะครับเพราะนั้น รู้สึก
ทำไมครับ
เออ มันต้อง ของคุณเนวินนะ ว่า ไอ้ไอ้เซินเจิ้นอะไรเนี่ยนะแต่ ให้เหมือน เอ่อ สมัยนี้ที่เซินเจิ้นมีการพัฒนาที่ดีมากนะมันก็เป็นงานหนักของโค้ช นะคนใหม่ที่จะเข้ามาแล้วก็สามารถพัฒนา เอ่อ สินค้าที่จะ มีคุณภาพ นะซึ่งมันเป็นความท้าทายของ นะครับ ผมอยาก รู้วัฒนธรรมของชลบุรี แล้วก็รู้ว่าจะแก้ไข ตรงไหนก่อนนะครับโดยเฉพาะ ในเรื่องของคุณภาพของผู้เล่นโดยเฉพาะผู้เล่น ที่ เบสนะครับก็คง เห็นเขาพัฒนา
งานใหม่ ตอน ในส่วนของโค้ชใหม่
เอ่อ คงต้อง เอ่อหลังจากเกมบุรีรัมย์บุรีรัมย์ไปแล้วนะครับคงไม่มีใครเข้ามาตอนนี้หรอกถ้าเข้ามานี่ก็โดนด่านะฮะตอนนี้ด่าผมไปก่อนก็แล้วกันโอเคครับ ก็มีเยอะแยะครับผม เพียง เอ่อ มัน ครับว่าเรื่องนะครับแต่ ปฏิเสธที่จะมา อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับปฏิเสธที่จะมา ก่อนเกมบุรีรัมย์นะครับซึ่งก็คงเป็นหลัง
ครับถ้าไม่มีขอจบการแถลงข่าวของทุกคนนี้ครับเชิญครับ
คำว่าเซินเจิ้นนี่คือคำว่าเซียงกงของคุณเนวินใช่ไหมครับเพราะคุณเนวินพูดว่าเซียงกง
ก็
ใช่ไหมอันเดียวกันไหมฮะ
ก็อันเดียวกันนะครับคือคือคือผมชอบคำพูดของคุณเนวินที่เปรียบเทียบนะครับจริงๆนักบอล มี สองร้อยคนเนี่ยมันอยู่ยุโรปอีกสองอีกสองคนมันก็อยู่แถว แถวในยุโรปนะครับ เอ่อถ้าเกิน สองพัน คนมาแล้วเนี่ยก็คือ มันก็คือเหมือนซื้อครับนะเพราะฉะนั้น ตรงนี้มันก็เป็นความท้าทายของโค้ชที่จะเอานักเตะพวกนี้มาแล้วก็จะพัฒนาเขาอย่างไรจริงๆมันคงพัฒนายาก นะเพราะว่า สภาพจิตใจความมุ่งมั่นเนี่ยมันช่วยได้แต่ คุณภาพเนี่ยมันต้องใช้เวลา
สองโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนถูกต้องไหมครับ
อ๋อแน่นอนนะครับก็ เอ่อก็คิดกันไปแล้วนะว่าอาจจะมีสองหรือสามคน นะครับ
โอเคครับ